นี่ยายนี แกนี่นะ ไม่เก็บเงินเก็บทองไว้ให้ลูกอะเที่ยวแจกคนเขาไปทั่วไปหมดเนี่ยอะไรของแกฮะ
หนูจะมาเหมาลูกชิ้นป้า
โอ้
สามพันค่ะ
โอ้
โอ้สามพันเลยเหรอ
กินคนเดียวหมดเหรอลูก โอ้โห
โอ้แม่ ลูกชิ้นหอมจัง
กินไหมเนี่ยลูกชิ้นปลาเนี่ยสดๆใหม่ๆเลยนะ แม่สั่งเขาให้เอา
ไม่เอาอ่ะ
วันใหม่เลยผลิตมาถึงปรับจากโรงงานมาส่งให้เราเลย
กินเยอะเดี๋ยวก็ขาดทุนหรอกแม่
อืมเราเนี่ยมาขี้งกจังเลยเป็นลูกใครเนี่ยฮะ
เห็นแม่แจกแล้วแบบไม่อยากกินเลย ไม่มีอะกำไร
เลิกงานแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แม่เอ่อ
ว่าไง
ผมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดแล้วนะแม่
โอ้โหสวัสดีค่ะท่านผู้จัดการสวัสดีค่ะ
ทำเป็นเล่นไปแม่โอ้
กินลูกชิ้นไป
แต่ว่าเขา ให้ย้ายไปทำงานที่ส่วนกลางที่กรุงเทพอะแม่
เอ้าก็ไปสิจะได้มีประสบการณ์
ไม่เอาไม่อยากไป
ทำไมอ่ะ
กลัวแม่แจกลูกชิ้นจนแบบจนล้มละลายอะ
แกนี่นะ กัดฉันจริงๆเลยตั้งแต่เล็กยันโตเนี่ย
แจกหมดอะโอ้โหใครมาก็แจก
แจกไปเถอะอันนี้จะระเบิดแล้วเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจัง
ล้มละลายเข้ามาเนี่ย
แจกไปเถอะลูก ยังไงอะนะแม่ก็มีปัญญาเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโตก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆไม่เห็นจะเป็นไรเลยลูก
อ่ะเดี๋ยวให้ทายนะ คนว่า จะมาขอซื้อหรือว่าขอกินฟรีแม่ มาแล้วนะ
พูดมากเอาถุงมา อ่ะเตรียมถุงเตรียมถุง
มาละมาละ
ลูกชิ้นปันสุข
ว่าไงตกงานเหรอเรา
ค่ะ
มากินลูกชิ้นก่อนจะได้มีเรี่ยวมีแรง เอาเท่าไหร่ดี
เอาสามสิบบาทค่ะ
เดใส่ให้พี่เขาไปเลยห้าสิบบาทไป
โหแม่ ก็เขาบอกสามสิบบาทเนี่ยจะให้ห้าสิบบาทอีก
เออ
ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจค่ะ
กินให้มันอิ่มๆลูกกินไปเลยกินให้อิ่มแล้วจะได้มีเรี่ยวมีแรงคิดไปหางงหางานดีๆทำแล้วก็หางานทำได้ไม่ค่อยมาจ่ายป้า
ก็ได้ค่ะเดี๋ยวถ้าได้งานแล้วเดี๋ยวจะมาจ่าย
จ้ะจ้ะ
ไม่เอาที่คีบมา
อ่ะ อ่ะหนูเอาเท่าไหร่จ้ะลูก
เอาสามสิบค่ะ
สามสิบบาทเอารวมไหมเอาไส้กรอกแดงเนี่ยป้าทอดใหม่ๆเลยนะเดี๋ยวพี่เดย์ตักให้
เอารวมเลยค่ะ
ใส่ถุงไว้ใส่น้ำจิ้มไหมลูกน้ำจิ้มแยกหรือว่ารวม
รวมไปเลย
รวมไปเลยใส่น้ำจิ้มให้เขาไปเลยลูกใส่อีกสิเจ้าเดย์แถมให้เขาไปด้วย อุ้ยมาดูลูกชิ้นนี่
โอ้อะไรแม่
ไปไปคนลูกชิ้นมันจะติดหม้อ เอาปลาด้วยนะลูกเนาะ กินให้อิ่มๆนะ อ่ะนี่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 ไปกินก่อนนะกินให้มีเรี่ยวมีแรงได้งานแล้วค่อยมาจ่ายไปเถอะไม่ต้องเกรงใจไปไปไปกินก่อน
โอ้แม่
เอา ของหนูเอายี่สิบบาทใช่ไหมลูก
สามสิบค่ะรวมสามสิบเลย
เอาสามสิบโทษทีโทษที นี่ลูกชิ้นปลาระเบิดนี่รับรอง อร่อยมาก จะแถมให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราตังทอนก่อนนะ
你
อ่ะตังทอนยี่สิบนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
我要谢谢你，你没有你混大了司机。谢谢你，还是有你混大了司机。谢谢你，还是有你，是你更美丽。我要谢谢你，
เนี่ย ชอบร้องเพลง
有你。
ร้องเพลงฝรั่งก็พอนะแล้วเพลงจีนเพลงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ไปหัดร้องมาจากไหน
เอาก็เด็กข้างบ้านน่ะ ลูกคนที่เขามีตังค์เขามีโทรศัพท์มือถือก็เล่นด้วยกันผักบุ้งก็ขอดูของเขายูทูบยูทูบอะไรอย่างเงี้ย
อืมเก่งเหมือนกันนะแม่
เออนี่เด แม่เห็นโทรศัพท์มือถือเก่าๆของเราอ่ะ ที่ไม่ได้ใช้เราซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ใช่ไหม
ใช่แม่
เอามาให้เจ้าผักบุ้งมันสิ
โอ้โหให้ทำไมแม่ลูกใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่ลูกเราหน่อย
แม่ซื้อต่อก็ได้ นะ
โอ้ไม่เอาแม่
มันจะได้มีเครื่องมือเผื่อมันจะได้มีเครื่องมือหาความรู้ความรู้อะไรไง ไม่แล้วเนี่ยไปเอามาคืนหน้าไปเดี๋ยวแม่ทอดเอง
你没有
ไปไปแม่ซื้อต่อ
เด็กจะใช้อะไรเป็นนั่นเดี๋ยวก็ดู YouTube เล่นเกมนะ
พันหนึ่งได้ไหมพันหนึ่งได้ไหม
เออแม่โอ้ยไปทอดทอดไป
ไปรีบไป
Said banana, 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 bone, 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 said banana.
โอ้แม่จะไหม้แล้วเนี่ย อ่ะโทรศัพท์
เราจะมาให้แม่ทำไมก็ไปให้น้องเขาสิ
เอ้าทำไมไม่เอาไปให้เองอ่ะ
แกนั่นแหละไปให้แล้วก็สอนเขาโหลดด้วยติ๊งตรง ติ๊กต็อก อะไรนั่นน่ะ YouTube เนี่ยไปสอนน้องเขาทำด้วยไปไป จะได้มีเครื่องมือ
นะ
น้อง
โบค่ะ
อ่ะพี่ให้อยากได้ไหม มาเดี๋ยวให้พี่โหลด TikTok Facebook ให้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะหนูทำเป็นค่ะ
อืมเก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
แม่ เฮ้ย
เรียบร้อยไหมลูก
นู่นวิ่งไปนู่นละแม่
โอ้ดีใจยิ้มแฉ่งเลย
มาแม่จ่ายตังค์มา
ห้าร้อยได้ไหม
โอ้แม่พันหนึ่งดิโอ้ เขาขายกันพันหนึ่งจะเอาห้าร้อยได้ไงเนี่ย
เอาไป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 งก
ไปละเดี๋ยวไปเก็บของนะแม่
จ้ะ เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
ระวังไหมนะ
เออไป ซื้อลูกชิ้นไหมจ๊ะ
อ๋อป้าสวัสดีครับ
อ้าว
จำกันได้ไหมครับเนี่ย
จำได้สิวันนี้แต่งตัวหล่อเชียวไปไหนมาเนี่ย
อืมไปทำงานมาครับอ่ะ
โอ้กินลูกชิ้นไหมเอาดีใจด้วยดีใจด้วย
มีงานทำแล้วนะ อ่าป้าป้านี่ ผมเอาตังค์มาจ่ายที่เคยสัญญาไว้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ตอนที่ไม่มีงานทำอ่ะผมว่ามีงานทำผมจะมาจ่ายไง
อุ้ยอะไรค่าลูกชิ้นตั้งสองพันไม่ถึงมั้งกินสองสามครั้งเอง
แล้วป้าจดไว้ป่ะเนี่ยถ้าจดไว้ก็เอามาดูนะอ่ะมันเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ย ฉันไม่ได้จดหรอกใครอยากกินก็กินกินเท่าไหร่ก็กินกินเสร็จก็แยกย้ายไปทำงงทำงานหางานไป ใครจะไปจด
เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ อ่ะถือว่าผมให้คนที่เขามากินหลายๆคนแล้วกันจ่ายเผื่อไว้ก่อน เอาไว้นะ นะนะนะเออไปเลยไปเลย
จริงเหรอ เยอะนะเนี่ย
ไม่เยอะหรอกป้าโอ้ผมกินป้าไปตั้งเยอะอ่ะรับไว้รับไว้
ขอบใจนะ
อืม แล้วขายเป็นไงครับป้าช่วงนี้
ก็ได้เรื่อยๆอ่ะขายขายแจกๆเหมือนเดิมนั่นแหละหนุ่ม
อืมเหมือนเดิมนะ อืม
เอาวันนี้กินลูกชิ้นไหม
มากินแต่ไม่เอาฟรีแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ขอจ่ายตังค์แล้วนะมีงานทำแล้วขอจ่ายหน่อยเถอะ
เออนี่แหละรวมกันอยู่ในนี้แหละเอาเท่าไหร่วันนี้นี่นี่
เอาเอามาสักสามสิบก็ได้ไหม
ป้าปรับสูตรใหม่ไหมลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ย
อืม โอ้โหอ้วนน่ากิน
อืม นี่ มีปูอัดด้วยนะ
อ่าเอาไส้กรอกสีแดงเยอะๆเหมือนเดิม
อือหื
นั่นแหละจัดมาตอนนี้มีตังค์แล้วขอใช้หน่อยเถอะ
อ พอไหมไม่พอก็เติมอีก
มาเท่าไหร่เนี่ยป้าห้าสิบปะเนี่ย
จะจ่ายทำไมอีกเขาจ่ายมาสองพันแล้วไง
โอ้ผมมีงานทำแล้วอยากจ่ายบ้างไง
พอแล้วเหมาจ่ายไปเลยเหมาจ่ายไปเลยจ่ายมาเยอะละ
เอองั้นเงินสองพันที่จ่ายไปอ่ะผมให้ป้าเป็นทุนแล้วกันเอาไว้แจกคนที่ไม่มีงานทำเหมือนผมนะ
เออดีแล้วล่ะดีแล้วพ่อหนุ่มขอบใจนะ
นะให้เด็กๆก็ได้นะ โอเค โอ้โหเหมือนเดิมเลยขอบคุณมากนะป้า
จ้า
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จ้าโชคดีนะ
ครับผม
รวยรวยรวยเฮงเฮง
ครับผม
นี่ยายนีแกนี่มันรวยจริงๆนะดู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 
พี่เพนหายหน้าหายตาไปตั้งไหนมาหลายวันเนี่ยฮะ
อืม
ไม่มาอุดหนุนลูกชิ้นฉันเลยวันนี้เอากี่บาท
ฉันก็ไปเที่ยวมาสียะทะเลสวยมากสนุกมากยา นี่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 ยายนีนี่ฉันเอาร้อยหนึ่งนะ
จ้ะ
นี่ยายนี แกนี่นะ ไม่เก็บเงินเก็บทองไว้ให้ลูกอะเที่ยวแจกคนเขาไปทั่วไปหมดเนี่ยอะไรของแกฮะ ตลอดเลย
ปล่อยฉันเถอะพี่เพนเอ้ยฉันอยากทำอย่างเงี้ยฉันมีความสุขฉันจะทำอย่างเงี้ยไปจนฉันตายนั่นแหละพี่เพน ร้อยหนึ่งใช่ไหมแถมด้วยใช่ไหมแถมเยอะๆนั่นแหละมา
ใช่เยอะๆเลย ฉันก็พูดให้แกฟังพูดพูดพูดให้แกฟังนี่แกก็ไม่เชื่อไม่ฟังเนาะ
ใส่ถุงให้ ปล่อยฉันเถอะพี่เพนฉันชอบฉันมีความสุขเป็นอย่างนี้พี่เพน
ตามใจแกแล้วกัน
ใส่น้ำจิ้มไหมพี่เพน
ใส่สิ
ราดไปเลยเนาะ
ราดไปเลยนี่แกแกแกยายนีแกแถมให้ฉันหรือยังเนี่ย
อ่าเดี๋ยวแถมให้เดี๋ยวแถมให้แถมให้เยอะอยู่แล้วแหละพี่เพ
น้ำจิ้มไม่ต้องเยอะ
น โอเคโอเค
แถมลูกชิ้นเยอะๆไส้กรอกด้วยเนี่ยฉันชอบไส้กรอกเนี่ยแดงๆเนี่ยเออ
จ้า ไส้กรอกแดงอ่ะ แถมให้อีก
อื ล้นถุงเลยแก
อ่ะคิดเห็นร้อยหนึ่งจ้า
ขอบใจยา
จ้า
แม่คนรวย
อ่ะพ่อหนุ่มซื้อลูกชิ้นไหมเอากี่บาทดี
อ่า ป้าครับเออพอดีผมมาตามหาเด็กคนหนึ่งครับเขาบอกว่าหน้าปากซอยบ้านเขาเนี่ย มีร้านลูกชิ้นปันสุข
ไหนมีรูปไหมขอดูหน่อยสิ
อ่าน้องคนเนี้ยครับ
อ๋อนี่มันผักบุ้งนี่นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มาทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีผมจะชวนน้องเขาไปออกรายการครับเขาแสดงเก่งร้องเพลงเก่งมากเลย
เฮ้ย
เต้นเก่งด้วย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่รู้จักไหมครับ
เออเออเดินไปนะนี่นี่นะบ้านเขานะจะอยู่ท้ายซอยลึกนิดนึงนะแต่ทางเข้าบ้านนะจะมีป่ารกๆนะบ้านเขาก็จะเป็นแบบหลังเล็กๆแบบกระต๊อบแหละแต่ว่าเดินทางเดินเข้าไปมันจะมีหญ้าคลุมไม่แต่ไม่อันตรายเดินเข้าไปได้เลยนะ นุ่นท้ายซอยนะลูกนะไปเลยโชคดีนะโชคดีนะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับ
โอ้ย ไอ้ผักบุ้งนี่มันโชคดีจริงๆได้ออกทีวีด้วย โอ้ยผักบุ้งนี่มันเก่งจริงๆนะเนี่ย ห้าล้านวิวแล้วเว้ย เฮ้ย ดูสิดูสิ โอ้ยนี่ผักบุ้งนี่นะเก่งจริงๆเลยลูก ดูสิดูสิดูสิ สวยเชียว
แม่สวัสดีครับ
อ้าวเด้มาพอดีเลยนี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่นี่ผักบุ้งอะผักบุ้งอะ ดูนะ
ไหนอะ
มีคนดูตั้งห้าล้านกว่าเนี่ยจะหกล้านนี่ก็นี่
ไหนอะผักบุ้งไหน
ก็เดี๋ยวรอดิเนี่ยไปถ่ายมิวสิกอะไรลงยูทูบ
อ๋อนี่เหรออ๋อน้องที่เต้นตรงนี้นะ
อะ ใช่ที่เราเอาโทรศัพท์ให้ไง
โอ้คนดูตั้งห้าล้านวิวเลยเหรอแม่
เออเนี่ยดูนี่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 เห็นไหมน่ารักไหม
เออ
นี่
ชื่อช่องอะไรอะ
ผักบุ้งแฟมิลี่นี่
อ๋อ pakbung Family เหรอ
ใช่นี่ไงนี่เนี่ยเห็นไหมแกเห็นหรือยังเนี่ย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 
อ๋อเฮ้ย
ถือถือถือลูกชิ้นจะไหม้แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปแจกท้ายซอยนะแต่คนยากคนจนเขาลูกที่เขาไม่มี
โหแม่แจกอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ก็เหลือก็นี้อ่ะ
อ๋อ
อ้าวผักบุ้งสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โหดารา
ลูกโอ้โหดังแล้วนะนึกว่าลืมป้าไปแล้ว
ยังไม่ลืมหรอกค่ะ ป้าค่ะขอบคุณป้ามากนะคะที่ให้โทรศัพท์หนู ถ้าป้าไม่ให้โทรศัพท์หนูวันนี้หนูคงไม่อยู่หรอกค่ะ
โอ้ยกตัญญูด้วยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรกินลูกชิ้นไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ หนูจะมาเหมาลูกชิ้นป้า
โอ้
สามพันค่ะ
โอ้
โอ้สามพันเลยเหรอ
กินคนเดียวหมดเหรอลูก
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะเอาไปบริจาคคนที่เขายากจนนะคะ
โอ้ยมีน้ำใจจริงๆเลยนะลูกเนาะให้โอกาสคนอื่นนะลูกเนาะ
โอ้
ค่ะ
มามามาพี่เดตักให้น้องไปลูก ไปตักให้น้องนะลูกโอ้โหนี่แหละคนกตัญญูลูก
แหม
ไป
อ๋อแม่อะ
ตักไปตักไปตักไปเดี๋ยวแม่ทอดนี่ให้น้องจะหมดแล้วเนี่ย
สามพันนี้ต้องทอดกี่กระทะแม่
พอดีเลย เออทอดไปนั่นแหละ
หนึ่งพัน สองพัน สามพัน
รวยแล้วนะเราเนี่ย
ครับแล้ว นี่ค่ะป้า
หุยขอบใจมากนะลูกนะโอ้ยตอนนี้รวยแล้วสิ ยังไม่ลืมป้าเนาะ
ยังไม่ลืมค่ะยังไม่ลืม
เดี๋ยวลูกชิ้นป้าไม่
โห หาเงินเก่งเหมือนกันนะแม่
เนี่ยแหละ
ขอบคุณค่ะหนูชอบเต้นนะคะ
ไหนสิป้าก็ขอกอดหน่อยป้าคิดถึงจังเลยอ่ะโอ้ยขอกอดคนดังหน่อยสิ ป้ากอดได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ้ยดีใจจังเลยลูก ไปจะกลับบ้านกันแล้วเนี่ย ไม่มีลูกค้าแล้วมั้ง
ฝนจะตกไหมเนี่ย
ป้าเก็บของสิ
เอา
อ้าว ซื้อลูกชิ้นเหรอลูกเอากี่บาทคะ ยี่สิบบาท ใส่ถุงให้น้อง อ่ะยี่สิบบาทจ้ากินให้หมดนะ
ค่ะ
ถ้ากินไม่หมดป้าจะปรับร้อยหนึ่งแถมให้แล้วนะลูกนะ ไปกลับบ้านลูกกลับบ้าน
ไปเก็บละ โอ้ย